วันนี้หม่าม้าจะมาบอกเคล็ดลับการดูแลผมลูกว่าทำยังไงให้ตรงสวยนุ่มลื่นไม่ชี้ฟู ที่สำคัญจัดทรงง่ายทำทรงไหนก็ใช้ และนี่เลยค่ะ เคล็ดลับของบ้านเรา ดี เอ็ม พี ทู in วัน Prebiotic แชมพูผสม conditioner เป็นสูตรเฉพาะสำหรับเด็กโต บอกเลยว่าเขาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผมได้ดีมาก ๆ ที่สำคัญอ่อนโยนไม่ระคายเคือง เขามีด้วยกัน สอง สูตร คือสูตร Shine and Protection สูตรนี้ช่วยบำรุงผมให้แข็งแรงเงางาม และสูตร Frizzy Smooth สูตรนี้จะช่วยบำรุงให้ผมนุ่มลื่นไม่ชี้ฟู
วันนี้นินจะทำผมทรง Jasmine Colorful ค่ะ
ดี เอ็ม พี ไม่ว่าลูกๆจะสนุกกับทรงผมแบบไหน ก็ support ได้ทุกจินตนาการ ยิ่งตอนนี้เขามีกิจกรรม ดี เอ็ม พี Shine My Hair Share My Best X รักลูก มา create ทรงผมให้ shine ตามจินตนาการลูก แชร์ and share ภาพหรือวิดีโอขณะลูกๆ create ทรงผมด้วยตนเอง แล้วติดแฮชแท็กตามนี้ โพสต์ใต้คอมเมนต์ของ ดี เอ็ม พี ห้าท่านที่มีทรงผมจินตนาการสุด shine มีโอกาสถ่ายแฟชั่นเซตขึ้นปกนิตยสารรักลูก และรับ ดี เอ็ม พี ทู in วัน Prebiotic Shampoo and Conditioner ไปใช้ฟรี หนึ่ง ปี ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนถึง หก กรกฎาคม หกแปด นี้นะคะ แล้วมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะ ไปหาซื้อ ดี เอ็ม พี ทั้ง สอง สูตรได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Lotus Big C ซี เจ Tops Mini Big C และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ